เจริญพรคุณโยมผอ.ฟ้า อาตมาภาพในนามตัวแทนของวัดจังกะดานเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจังกะดาน เจ้าอาวาสก็พระครูวาปีบุญญรักษ์เจ้าอาวาสวัดจังกะดานรองเจ้าคณะอำเภอไพรบึงอาตมาภาพพระสมุสุริยันทิตสุโขผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจังกระดานเลขารองเจ้าคณะอำเภอไพรบึงปัจจุบันก็ปฏิบัติหน้าที่โดยเจ้าคณะอำเภอไพรบึงเขามอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในด้านสาธารณูปการและสาธารณสงเคราะห์ในการปกครองวัดในเขตของปกครองของอำเภอไพรบึง ทั้งหมดก็มีในอำเภอก็53วัด ตำบลก็แบ่งเป็นตำบลของ สงฆ์ก็ เดี๋ยวนี้แยกเป็น8ตำบล ในการดูแลของคณะสงฆ์ เมื่อ เดือน มกราคม 2567 ได้คุยปรึกษากับหลวงพ่อเจ้าคณะ รองเจ้าคณะอำเภอไพรบึงพระครูวาปีบุญยรักษ์และก็ได้เรียกคณะกรรมการชาวบ้าน ทั้ง4หมู่บ้านก็คือบ้านจังกะดานบ้านหนองปิดบ้านพรานบ้านโพไซและหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมประชุมโดยมีมติให้มีการ บูรณะโบสถ์คือยกโบสถ์ดีดโบสถ์ขึ้นเพื่อหนีน้ำท่วมและให้ สงฆ์ได้ประกอบกิจของสงฆ์และทางพระพุทธศาสนา ได้ ทำการ ทางศาสนาก็พิธี อุปสมบทเวียนเทียน ทั่วไปนะคุณโยม ตอนนี้ก็บูรณะ ดีด ได้ตามวัตถุประสงค์แล้วก็คือเม็ด1 เมตร59 เซนติเมตรความสูง และก็ได้ขยายขอบเขตทางเดินของ รอบโบสถ์ก็คือสร้างพลายโบสถ์ขึ้นมา อีกประมาณ1 เมตร 20ตอนนี้สร้างไปแล้วได้ 40-50% ในการนี้ ในด้านการใช้จ่ายที่ทางวัด มีอยู่ลำดับแรกตอนนั้นมีเงินอยู่ 400,000 บาท ก็ได้ทำการบวงสรวงแล้วก็มีญาติโยมสาธุชนได้มาร่วมสมทบได้ 800,000 กว่าบาท ก็ได้ทำการดีดขึ้นมาตอนนี้ก็ปัจจัยในการ ค่าจ้างช่างและค่าอุปกรณ์ ก็ขาดก็คือพูดง่ายๆขาดทุนทรัพย์ในการดำเนินการต่อสร้างต่อไป ก็เลย ขอความอนุเคราะห์จากคุณฟ้าเพื่อ สมเด็จพระพุทธจารย์โตเพื่อไป แจกจ่ายหรือให้โยมบูชาเพื่อได้ปัจจัยมา สมทบในการบูรณะเพื่อให้แล้วเสร็จ และก็มีบุญประจำปีของวัดจังกดานทุกปี จะมีการพุทธาภิเษกสวดมนต์ข้ามปีสะเดาะเคราะห์ หนุนดวงหนุนโชคชะตาก็คือสวดมนต์ข้ามปี ปีนี้จะ จัดในกรณีพิเศษ ก็คือ มีองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนี่ไปปลุกเสกแล้วก็แจกจ่ายกับคณะญาติโยมและ ญาติโยมทางอื่นก็มาบูชาก็ได้ อันนี้ทางวัดมีความประสงค์อย่างนี้นะคุณโยม ก็ในด้าน การติดต่อช่องทางนะคุณโยมก็ตามหมายเลขบัญชีก็คือบัญชีธกส. 02020 156 9017 ชื่อบัญชีวัดจังกระดาน เบอร์โทรก็ 089 721 2339 อันนี้เป็นเบอร์ของอาตมา โดยตรง เป็นตัวแทนของวัดจังกระดานก็คือหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านได้มอบหมาย ให้ผู้ช่วยเป็นผู้ ปฏิบัติหน้าที่ตัวนี้ก็คือในด้าน บูรณะ ในวัดต่างๆทั่วไปก็คือเป็นหน้าที่ของผู้ช่วยท่านมอบหมายให้ดูแลในด้านนี้ โดยตรง ส่วนท่านก็จะเป็นผู้ ให้คำปรึกษาเป็นผู้อนุมัติ ทุกอย่างก็ทำร่วมกันกับหลวงพ่อ ก็คือจะอยู่ สองรูปก็มีเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาด และท่านก็เป็นเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอแต่มาเองก็เป็น เลขารองเจ้าคณะอำเภอ ก็คือสนองงานให้ท่านทั้งสองงานก็คือ ทั้งอำเภอและในวัด ทั้งสองด้าน